กำแพงสูงบวก อ.ภูผา จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ดันไป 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 เอ้ย ที่รี่เลย สุดยอดการเดินทางครับ ขึ้นไปได้สุดมากเลยนะครับ โอ้ย สุดยอดเลย ก็โจก็สูดีเหลือเกินนะครับ เนียนมากๆ เลยนะครับ โอ้ย
รูปลักษณ์แบบนี้
สุดยอด สุดยอดมากๆ สุดยอดเหลือเกิน เผาดูอยู่นะครับตอนนี้ บินได้สูงมากๆ กำแพงสูง เผาหนาดันน้อยๆ ครับ รอลุ้นกันต่อไป สูงวันนี้มันก็สิผ่านเท่าครับ 20 30 เองครับ รอลุ้นกันไปครับ เบื้องต้นหางดีครับ แจ๋ว เป็นรูปเห็นถนัดนะครับผม ควันจางออกแล้วเห็นตัวใหญ่นะครับ รอลุ้นกันไปนะครับ
ได้ลมพอดีนะครับ นาฬิกาเดินไป
โอ้ นะครับ รอลุ้นกันต่อไปครับ ข้อดีคือเลขมันบ่สูงนะครับ <laughs> ไอ้รอด ดันกระดันเท่านั้น รูปลักษณ์แบบนี้เบารุนแรงแล้วนะครับผม รอเวลาจริงรอแล้วครับผม เบาแล้วครับ 300 ผ่านไปแล้วนะครับ พ่อแดฟันธงไปที่เลข 350 ไปหา 360 ครับ หวานจ้วยเลยนะครับ บั้งนี้นะครับผม กำแพงสูงครับ 330 ผ่านไป ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับตอนนี้ ตามลงมา ตึง 365 คะแนน กำแพงสูงครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ โก๋แก่ครับ ออกล่มนะครับ
จะลองสีมันก็ออกไว้เหรอ ลมออกจากฐานลมอันตรายนะครับ
ไหลนะครับ
เรื่อยไหล
โอ้ยนะครับ ไหลดันนะครับ
เด้อ
รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ออกล่มนะครับ นั่นก็ไหลลงมาเลิกเติมนะครับ 100 คะแนนผ่านไปครับ
ตั้ง 275
275 คะแนน ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ